ผ่านฉลุย 319 ต่อ 145 แบบไม่ต้องมีคู่เทียบสำหรับนายกคนใหม่นายกอิ๊ง แพทองธารชินวัตรนายกคนที่31ของประเทศไทยที่ถูกเรคคอร์ดไว้เป็นประวัติศาสตร์ประเทศไทยตั้งแต่การเป็นนายกที่มีอายุน้อยที่สุดคือจะครบ38ปีในวันที่11สิงหาคมที่จะถึงนี้ทั้งเป็นนายกผู้หญิงคนที่2ต่อจาก “คุณอายิ่งลักษณ์ ชินวัตร”ทั้งการเป็นนายกที่มาจาก “ตระกูลชินวัตร”คนที่3ไม่นับรวม “อาเขยสมชายวงศ์สวัสดิ์”สมัครสุนทรเวชและเศรษฐาที่ได้รับสนับสนุนจากระบอบทักษิณเป็นระบอบทักษิณที่กำลังถูกจับตาด้วยความกังวลจากหลายฝ่ายที่เคยเป็นโจทย์ไม้เบื่อไม้เมากันมาหลายสิบปีกับกระบวนท่าการจะกลับมาติดปีกผงาดในอำนาจการเมืองของทักษิณในจังหวะเปลี่ยนผ่านมาจากยุค3ปของนายกลุงตู่ณพุทธศักราชนี้ที่ตอนแรกเกิดสภาพสามก๊กฝ่ายอนุรักษ์ระบอบทักษิณและพรรคเด็กก้าวไกลกระทั่งเกิดภาพชัดหลังพรรคเด็กถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยไปเมื่อวันที่7สิงหาคมกับบทบาทจากนี้ของทักษิณที่จะเปลี่ยนจากเบื้องหลังสู่เบื้องหน้าอย่างชัดเจนไม่แค่ภาพออเดิร์ฟการปิดเกมเร็วหลังอดีตเศรษฐาโดนศาลรัฐธรรมนูญสอยวันที่14สิงหาคมเพียง2ชั่วโมงก็นัดแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปตั้งนายกกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแม้จะยังมีชนักในคดีที่ต้องไปตรวจพยานกับศาลอาญาในวันที่19สิงหาคมแต่ก็ยังอุตส่าห์มีคิวไป speaking ปัญหาเศรษฐกิจเวทีใหญ่ในวันที่22สิงหาคมโดยแม้จะยังไม่ได้รับใบบริสุทธิ์ในวันที่31สิงหาคมนี้เรียกว่าสำหรับผู้คนทั้งฝ่ายการเมืองหรือประชาชนก็รู้สึกไม่ต่างกันว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตั้งแต่กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลจากบ้านจันทร์ส่องหล้าจนเกือบพาพรรคร่วมซวยไปด้วยกับครหาถูกทักษิณครอบงำอาจมีนักร้องไปยื่นยุบพรรคเหมาเข่งจนต้องเกิดกระบวนการของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ที่ประชุมสสไปจนถึงที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคที่ดันชื่ออุ๊งอิ๊งหลังเกิดภาพการคัดค้านจากสสเพื่อไทยหลังจากฝ่ายอนุรักษ์ออกมาตั้งแง่กับชื่อของชัยเกษมว่าเคยมีท่าทีหนุนแก้มาตรา112จนเหมือนจำเป็นต้องไหลมาที่ชื่ออุ๊งอิ๊งลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่เช่นเดียวกับข้อสรุปของพรรคร่วมรัฐบาลกระทั่งมาถึงการโหวตในสภาที่ยังอุตส่าห์มีสสงูเห่าจากไทยสร้างไทยไม่ตกขบวนมาร่วมช่วยโหวตอีก5เสียงที่ปรากฏการตั้งนายกอิงแบบม้วนเดียวจบดังว่าถูกวิเคราะห์ทั้งมิติการเป็นนายกตัวประกันที่สุ่มเสี่ยงอย่างที่เคยมีข่าวคุณหญิงอ้อพจมานไม่เห็นด้วยที่จะให้ลูกสาวคนเล็กมาเสี่ยงกับไฟการเมืองและในมิติการยอมเอออกับระบอบทักษิณของฝ่ายอนุรักษ์นิยมจากภาพปฏิญาเขาใหญ่และภาพในพิธีพระราชเพลิงศพคุณแม่ของเศรษฐาที่ภาพโดยรวมส่งผลให้ซีกฝ่ายที่เคยต่อต้านระบอบทักษิณมาหลายยุคสมัยเกิดกระเพื่อมตั้งคำถามฝ่ายอำนาจนำปีกอนุรักษ์อย่างที่ตู่จตุพรและเทพไทยวิเคราะห์ในทิศทางคล้ายกันว่าการตั้งอุ๊งอิ๊งนายกจากตระกูลชินวัตรจะส่งผลกระทบนำพาไปสู่สถานการณ์ขัดแย้งของบ้านเมืองโดยเฉพาะเทพไทยที่วิเคราะห์ว่า นายกอุ๊งอิ๊งอาจมีชะตากรรมไม่ต่างอะไรกับทักษิณและยิ่งลักษณ์การที่ทักษิณเสี่ยงเอาลูกสาวคนโปรดมาเสี่ยงคุกก็ต้องยอมรับจิตใจของผู้เป็นพ่อที่ยอมผลักดันให้ลูกไปเสี่ยงคุกเพื่อแลกกับอำนาจทางการเมืองของตัวเองและให้เราดูเกมทางการเมืองของฝ่ายอนุรักษ์นิยมว่าจะพลิกแพลงไปทิศทางใดแต่การออกมาแถลงจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐรวมถึงพรรคภูมิใจไทยประกาศสนับสนุนนายกจากเพื่อไทยแสดงให้เห็นว่าเกมนี้ทักษิณกำลังขี่คอฝ่ายอนุรักษ์นิยมจนต้องยอมศิโรราบต่อระบอบทักษิณสร้างความเจ็บปวดให้มวลชนคนที่ต่อต้านระบอบทักษิณอย่างคับแค้นใจที่เห็นหัวขบวนฝ่ายอนุรักษ์นิยมยอมเป็นเบี้ยล่างให้กับระบอบทักษิณโดยไม่คิดจะต่อสู้หรือคัดค้านใดๆเลยอย่าลืมว่าบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่งที่นำมาต่อรองแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทางการเมืองกันโดยไม่เห็นหัวประชาชน